บนผืนน้ำแข็งสีขาวสุดลูกหูลูกตา มีเสียงฝีเท้าเล็กๆ ดังกึกกักกักเป็นจังหวะ เพนกวินนับร้อยเดินเรียงแถว บางตัวโยกตัวไปมา บางตัวลากท้องผ่านพื้น แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ไม่มีใครลื่น เรากำลังพูดถึงพื้นผิวที่มนุษย์อย่างเรายืนไม่ถึงครึ่งนาทีด้วยซ้ำ น้ำแข็งที่อุณหภูมิติดลบ พื้นผิวที่แรงกดเพียงนิดเดียวก็ละลายกลายเป็นฟิล์มน้ำบางๆ เรียบลื่นเหมือนสบู่ที่เคลือบอยู่ตลอดเวลา แต่เพนกวินกลับทำเหมือนพื้นนั้นคือถนนปกติ ก้าวต่อก้าวอย่างมั่นคง ราวกับฝึกมา คำถามคือ ทำไมมันถึงไม่ลื่น ขนมันช่วยไหม หรือเพราะมันตัวเบา หรือว่าธรรมชาติซ่อนกลไกกันลื่นไว้ในร่างกายมันเอง นักวิทยาศาสตร์หลายคนพยายามหาคำตอบ มีการถ่ายภาพเท้าของเพนกวินด้วยกล้องจุลทรรศน์ เพื่อดูว่ามันมีโครงสร้างอะไรแปลกกว่าสัตว์ทั่วไป แต่ก่อนจะถึงคำตอบนั้น เราต้องย้อนกลับไปที่พื้นที่เกิดเหตุ พื้นน้ำแข็งเอง เพราะถ้าเข้าใจว่ามันลื่นได้ยังไง เราถึงจะเข้าใจได้ว่าทำไมเพนกวินถึงไม่ลื่นเลย และนั่นคือสิ่งที่เรากำลังจะสืบในตอนต่อไป ก่อนเราจะหาคำตอบว่าเพนกวินไม่ลื่นได้ยังไง เราต้องเข้าใจก่อนว่า น้ำแข็งมันลื่นได้ยังไงกันแน่ ความลื่นนั้นมันมาจากชั้นน้ำบางๆ ที่เกิดขึ้นบนผิวน้ำแข็ง เมื่อมีแรงกดไม่ว่าจะจากรองเท้าของเรา หรือฝ่าเท้าเพนกวิน ความร้อนจากแรงเสียดทานจะทำให้น้ำแข็งบางส่วนละลาย เกิดเป็นฟิล์มน้ำบางเฉียบ คล้ายการเคลือบสบู่ไว้ทั่วพื้น และนั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้มนุษย์ลื่นได้ง่าย แต่น่าสนใจตรงที่เพนกวินก็กดน้ำแข็งเหมือนกัน หนักก็ไม่ใช่น้อย แถมเดินบนน้ำแข็งทุกวัน แต่กลับไม่ลื่นเลย ดังนั้นถ้าไม่ใช่เพราะน้ำแข็งไม่ลื่นคำตอบต้องอยู่ที่ตัวมันเอง นักวิทยาศาสตร์เคยเข้าใจผิดหลายครั้ง บางทีก็คิดว่าอาจเพราะขนของมันกันลื่น แต่พอถ่ายภาพระยะใกล้ก็พบว่าขนไม่ได้แตะพื้นเลย ฝ่าเท้าเท่านั้นที่สัมผัสโดยตรง แล้วฝ่าเท้ามันเป็นยังไง คำถามนี้พาไปสู่การค้นพบครั้งสำคัญในห้องแลบ เมื่อนำเท้าเพนกวินมาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ ภาพที่เห็นคือผิวเท้าซับซ้อนเหมือนพื้นผิวดวงจันทร์ เต็มไปด้วยตุ่มเล็กๆจำนวนมาก เรียกว่าไมโครแพพิเลแต่ละตุ่มทำหน้าที่เพิ่มแรงเสียดทานกับพื้นน้ำแข็ง เหมือนรองเท้าที่มีดอกยางละเอียดระดับไมโครเมตร ไม่เพียงเท่านั้น ยังมีเล็บเท้าคมสั้นที่ช่วยเกี่ยวพื้นทุกครั้งที่ก้าว เหมือนตะปูเล็กๆ ที่ยึดตัวไว้กับพื้นน้ำแข็งทำให้การก้าวทุกก้าวของเพนกวิน มั่นคง ไม่ไถล ไม่สไลด์ ไม่เสียสมดุล สิ่งที่เราคิดว่าขาดรองเท้า จริงๆ แล้วธรรมชาติเหมือนสร้างมันให้ใส่มาตั้งแต่เกิด และนี่คือเบาะแสแรกที่พาเราเข้าใกล้ความจริงอีกขั้น แต่เท้าอย่างเดียวอาจยังไม่พอ เพราะถึงมีแรงเสียดทาน ถ้าทรงตัวไม่ดีก็ยังล้มอยู่ดี ตอนหน้าเราจะไปดูกลไกการทรงตัวของเพนกวิน ว่ามันทำยังไงให้ยืนอยู่บนพื้นลื่นได้ราวกับนักกายกรรมบนเส้นลวด ตอนนี้เรารู้แล้วว่าฝ่าเท้าเพนกวินมีพื้นผิวขรุขระระดับไมโคร เต็มไปด้วยตุ่มเล็กๆ ที่ช่วยเพิ่มแรงเสียดทาน แต่ถ้าคุณลองคิดดูดีๆ แรงเสียดทานอย่างเดียวไม่พอให้อยู่รอด เพราะต่อให้รองเท้าขุนกันลื่นแค่ไหน ถ้าทรงตัวไม่ดีก็ล้มได้เหมือนเดิม เพนกวินเลยไม่ได้พึ่งแค่เท้า แต่ใช้ทั้งระบบร่างกายในการรักษาสมดุล เรียกว่าเป็นการออกแบบระดับวิศวกรรมชีวภาพของแท้ เวลามันเดินมันจะไม่ก้าวยาว แต่วางเท้าสั้นๆ และโยกตัวเล็กน้อยไปทางซ้ายขวา การโยกนั้นไม่ใช่ท่าตลก แต่มันคือเทคนิคถ่วงสมดุล เพราะทุกครั้งที่ตัวเอนไปด้านหนึ่ง น้ำหนักจะถูกส่งไปที่เท้าฝั่งตรงข้ามทำให้แรงกดกระจายทั่วพื้นไม่เกิดจุดไถล ลองเปรียบเทียบกับเราเวลายืนบนพื้นลื่น ถ้าเราพยายามเดินตรงๆแบบปกติ เราจะเสียสมดุลทันที แต่ถ้าโยกตามแรงเหมือนเพนกวิน สมดุลจะกลับมาเอง เพนกวินยังมีปีกที่ช่วยได้มาก มันจะกางปีกออกเล็กน้อยทุกครั้งที่เดิน เหมือนนักกายกรรมใช้แขนถ่วงน้ำหนักตอนเดินบนเชือก ช่วยให้ศูนย์ถ่วงของร่างกายต่ำและมั่นคงกว่าเดิม หัวใจของระบบนี้อยู่ที่จังหวะ จังหวะที่ร่างกายสั่นไหวเล็กน้อยเพื่อรักษาสมดุลอยู่ตลอดเวลา เหมือนเครื่องปรับสมดุลอัตโนมัติที่ทำงานโดยไม่ต้องคิด ถ้ามองในเชิงฟิสิกส์ การเคลื่อนไหวของเพนกวินคือการจัดการแรงโมเมนต์อย่างชาญฉลาด ทุกก้าวมันควบคุมแรงโน้มถ่วงให้ตกตรงกลางฐานรองรับ ทำให้แม้พื้นจะลื่นแค่ไหน จุดศูนย์ถ่วงของมันก็ไม่เคยหลุด ยิ่งไปกว่านั้น ระบบประสาทของเพนกวินไวต่อแรงสั่นสะเทือนมาก เท้ามันสามารถรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของพื้นได้ละเอียดระดับมิลลิเมตร พอพื้นเริ่มลื่น สมองจะสั่งปรับท่าทางทันทีโดยไม่ต้องคิด เป็นกลไกอัตโนมัติที่เกิดจากวิวัฒนาการกว่า หกสิบ ล้านปี ทั้งหมดนี้รวมกันทำให้เพนกวินไม่ได้แค่ไม่ลื่น แต่มันสามารถเต้นรำกับน้ำแข็งได้อย่างสวยงาม ในตอนหน้าเราจะสรุปสิ่งที่ธรรมชาติออกแบบไว้ และมองย้อนกลับไปว่า กลไกเล็กๆ พวกนี้ซ่อนบทเรียนใหญ่แค่ไหนสำหรับมนุษย์ บนผืนน้ำแข็งขาวโพลนที่หนาวที่สุดในโลก มีสิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งที่ไม่เพียงเอาตัวรอด แต่มันยังเดินได้อย่างมั่นคง สง่างาม และชวนอมยิ้ม เพนกวินอาจดูเหมือนสัตว์ตลกตลกๆที่เดินโยกไปมา แต่ถ้ามองไกลๆ ทุกการเคลื่อนไหวของมันคือการคำนวณทางฟิสิกส์ ทุกก้าวคือการควบคุมแรงเสียดทาน ทุกการส่ายตัวคือการกระจายแรงโน้มถ่วง และทุกการกางปีกคือการปรับสมดุลอย่างแม่นยำ มันไม่ได้มีรองเท้ากันลื่น แต่มันมีระบบกันลื่นในตัว ธรรมชาติใช้เวลาเป็นล้านปีออกแบบวิศวกรรมนี้ขึ้นมา โดยไม่ต้องใช้เหล็ก ไม่ต้องใช้เครื่องมือ แค่ใช้การคัดเลือกของวิวัฒนาการ บางที ความอัจฉริยะที่สุดของสิ่งมีชีวิตไม่ได้อยู่ที่ความซับซ้อน แต่อยู่ที่ความเรียบง่ายที่ทำงานได้จริง เพนกวินไม่ได้พยายามยืนให้มั่นคง แต่มันแค่ปรับตัวกับความลื่นของโลกที่มันอยู่ และนั่นอาจเป็นคำตอบเดียวกับที่เราเองกำลังตามหาในชีวิต ว่าสมดุลไม่ได้มาจากการหยุดนิ่ง แต่มาจากการเคลื่อนไหวอย่างรู้จังหวะ ธรรมชาติคือวิศวกรที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และเพนกวินก็คือผลงานชิ้นเอกตัวหนึ่งของมัน ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ อยากฟังเรื่องไหนต่อ คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ หรือถ้ามีคำถามทำไมสิ่งนี้ถึงทำได้แบบนั้น อาจกลายเป็นตอนต่อไปของเราในเรื่องไม่รู้รอบตัวก็ได้ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า เรื่องไม่รู้รอบตัว สวัสดีครับ